ค่ะมาพบกับ Feyroon channel เฟิร์สค่ะ ส่วนตากล้องของเราก็คือพี่ฝนเอง อันนี้นะคะที่เฟิร์สทำเนี่ย เราจะมาทำเสื้อผ้าแบบธรรมชาติ
ไม่ถึงทำชุดนะคะ
เพราะว่าใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วอ่ะ
ว้าวก็ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วก็จะทำชุดจากอะไรคะพี่เฟิร์ส
จากของธรรมชาติ
โอเค <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปหาชุดกันเลยดีกว่าพี่เฟิร์สนำทางมาเลยค่ะ
โอเค ขอปั้นไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ ผิดทางค่ะ ไปทางนู้น
โอ้โหกลิ่น นี่โคลนเต็มๆเลยนะทุกคนดู
อืมนี่มันอ่างกุชชี่เบล เฮ้ย ไม่ใช่
นี่ก็คือโคลนด้วย พี่แมว งูมันเลื้อยเข้ามา อยู่ที่เอว
เชฟ ปะไม่ล่าไม่ล่านะเคลานะเคลา
ทุกคนระวัง
อะไรอ่ะ
หนาม
ไหน โห แค่นี้เอง
เก็บอะ อืออ้าว
หุย
ไป ไปต่อกันเถอะ
โห มันจะปิดเทอร์มิตไหม
อ้าวหายเลย
ไปเอาอันใหญ่ไปนะมันจะปิดเทอร์มิตได้ยังไงเรา <laughs> เอาอันใหญ่
ใหญ่ไหนอะ
นู่นอันนั้นเอาอันนั้น
โอ้โห ยังไม่ถึง อ่ะ แค่นี้พอ
เดี๋ยวมันหนามบ้าน่ะอย่าหนามจิ้มมือ โดนแน่ ได้ปะ
ได้
ได้เหรอ
ก็เดี๋ยวใช้เชือกมัดไง
โอเค
สองอันก็พอแล้วมั้ง
เอาอีเอาอีไว้เอาไปทำชุด ไปเร็วหยิบมา เฮ้ย เอาอะไรอีกดีอะ
เดี๋ยวเอาไปวางก่อนนะ
อืม
เคยเห็นคนเขากินอันนี้กันอ่ะ
ว่านหางจระเข้เหรอ
ใช่
ระวังมันกัดนะ
กินจึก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 ฮะ
ว่านหาง
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็นจระเข้มันเป็นหางของจระเข้มันเป็นหางของจระเข้ระวังมันกัดนะเฮ้มันเป็นหางของจระเข้ระวังมันกัดนะมันเป็นหางของจระเข้
กินจึกจึกจึก กินจึกจึกจึก รู้สึกร้อน
ไปเร็วไปดูกันเถอะ ไปไหน
เฉยว่า พี่เฟิร์น
หืม
นี่ไงเล่นระบงอัพได้เลย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยท่อ
โดดลงไปดิ
เดินลงไปดิหนูไม่ใช่ฆาตกร
เออพี่ไม่ใช่เหมือนกัน เฮ้ยเนี่ยใบเตยดอก <laughs> อะไรวะเนี่ย เนี่ยเปิด เนี่ยเอาไปเลย
อะไร
เนี่ย
นางอุ้มมัน
มาเร็ว
ไหน
นี่ไงเนี่ย มาเลยหยิบไปหยิบไป เออ พี่คิดว่าน่าจะพอแล้วเฟิร์สจะเอาอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า
ไม่
งั้นไปกันเถอะ พูดยุงกัด ไปเลยยุงมาแล้วหนีกันเถอะ
ร้อนเหมือนกัน
Jingle bell jingle bell jingle bell อะไรวะ
เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราทำชุดกันเลยดีกว่า ตอนนี้ไม่ได้แล้วยุงกัด
โอเค
แรกเลยนะคะ เนี่ยเราได้ชิ้นของมาเยอะแล้วเนี่ย เห็นไหม แต่พวกกรรไกร แม็ก สองอย่างเนี่ยเอามาเย็บหรือเอามาตัดอะไรอะ่ะ ควรให้ผู้ใหญ่ทำอย่าทำเองนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปตัด ตัดตัดนิ้วอะไรของเรา เราต้องให้ผู้ใหญ่ทำ แล้วเราก็มาดูชิ้นส่วนเลย
อันนี้พี่เฟิร์สกำลังจะทำอะไรคะเนี่ย
กระโปรง
ทำกระโปรง
ทำกระโปรง
จะทำยังไงคะ
ต้องวัดตัวเองก่อนหรือเปล่า
เออจะต้องวัดก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องวัดก็ได้มั้ง
อืม
ทำทำไปเลย
อืม
แค่เห็นก็เหนื่อย มานี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยละกันนะ ดูซิว่าจะสวยแค่ไหนนะทุกคน นี่คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจะไปเดินแฟชั่นโชว์ให้อลิสดู
อันนี้คือชุดอะไรคะ
จิงกับเบลแบบยุบน้อย
งบน้อย
งบน้อย
โอเค เอายังหลุดอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินให้อาดูนะคะ โอเค <laughs> ชุดทิงเกอร์เบล ทิงเกอร์เบลแบบงบน้อย
งบน้อยข้างหน้าได้อย่างเดียวข้างหลังอ้าว
อ้าว
แง่แง่แง่
มือตะตื่อเลยอ่ะ ชุดอะไรเนี่ย
ชุดแบบงบน้อยแล้วก็หลุด
โอ้ เยี่ยมเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
<laughs> ต้องไปตัดด้วย ตัดออกไหมเนี่ย <laughs> ตัดเองละกัน